คลิปนี้มาพูดจัดเต็มกันดีกว่าสำหรับยุคล่มสลายนะครับของจักรพรรดิยุคเก่าในเรื่องวันพีชสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยก็สำหรับประเด็นคลิปวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจแน่นอนนะครับกับสิ่งที่มาเร็วนะครับเกินกว่าที่ทุกคนนั้นจะคาดคิดนะครับถึงจุดล่มสลายนะครับของจักรพรรดิยุคเก่านะครับอย่างไคโดกับบิ๊กมัมเรียกได้ว่านะครับมันก็เป็นการยืนยันไปไกลๆแล้วแหละครับว่าในตอนนี้นะครับได้เริ่มต้นยุคสมัยใหม่แล้วนะครับของจักรพรรดิวันพีชซึ่งแน่นอนเนื้อหาคลิปนี้นะครับเนื้อหาบางส่วนจะมี spoil นะเกี่ยวกับเนื้อหาของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบสาม หากใครนั้นนะครับที่แบบว่ากลัวโดน spoil นะครับก็สามารถปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยเพราะว่าเนื้อหานั้นจะรู้แหละครับว่าจักรพรรดิคนใหม่นั้นคือใครแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้นะครับแบบจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นก็สำหรับบทสรุปนะครับของศึกสงครามนะครับหรือว่าภาคจักรพรรดินะครับไล่ยาวมาเลยตั้งแต่เกาะโซนะครับเกาะโฮเค้กนะครับยันมาประเทศวาโนะนะครับเรียกได้ว่าก็เป็นศึกที่ยาวนานนะครับผ่านมาเนี่ยหลายปีเลยจนในท้ายที่สุดนะครับก็ได้บทสรุปนะครับว่าจักรพรรดิลูฟี่หมวกฟางยูทัศคิดแล้วก็ลอนะครับสามโจรสลัดนี้นะครับเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะเหนือสองจักรพรรดินะครับอย่างไคโดกับบิ๊กมัมนะครับจึงทำให้มันก็เป็นจุดล่มสลายแบบแท้ true เลยของจักรพรรดิรุ่นเก่านะครับอย่างไคโดกับบิ๊กมัมนะครับก็ตามไปติดๆนะครับกับหนวดขาวเมื่อสองปีก่อนซึ่งเอาจริงๆเลยนะจนถึงตอนนี้เนี่ยเรานะครับก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละครับว่าไคโดกับบิ๊กมัมนั้นตายแล้วจริงๆหรือเปล่าโอเคถ้าเป็นแบบว่าไอตู่ไอแดงไอดำนะครับหรือโจรสลัดคิกก่อยนั้นนะครับผมนั้นก็คงจะสามารถ confirm ได้เลยแหละครับว่าตายแน่ๆนะครับลงไปในลาวาขนาดนั้นแต่คนระดับไคโดกับบิ๊กมัมนั้นนะครับมันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับว่าพวกเขานั้นจะเสียชีวิตแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับเมื่อมีใบค่าหัวใหม่นะครับบวกกับทั้งนะครับมีการประกาศจากหน้าหนังสือพิมพ์ว่าเป็นการเริ่มต้นยุคสมัยใหม่ของจักรพรรดินะครับซึ่งแน่นอนนะครับตอนนี้เราก็ทราบแล้วนะครับจักรพรรดิคนแรกผมแดงแชงคูดจักรพรรดิคนที่สองนะครับมาชาลดีทิสหนวดดำจักรพรรดิคนที่สามลูฟี่หมวกฟางนะครับแล้วก็จักรพรรดิคนที่สี่นะครับก็อดบากี้ซุปเปอร์เทพนะครับบุตรแห่งโอดาของเรานั่นเองนะครับที่เรียกได้ว่านะครับมาแรงแซงทางโค้งเลยล่ะในการที่มาเป็นนะครับจักรพรรดิคนที่สี่ในเรื่องวันพีชซึ่งการล่มสลายของไคโดกับบิ๊กมัมนั้นนะครับจริงๆแล้วนะสำหรับผมเนี่ยนับได้ว่านะครับเหนือความคาดหมายไปเยอะเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วตอนแรกก็ไม่ได้มีการยืนยันชัดเจนขนาดนั้นว่าไคโดกับบิ๊กมัมตายแล้วหนึ่งนะครับอย่างที่สองเลยจริงๆเนี่ยจักรพรรดิบิ๊กมัมกับไคโดนั้นเนี่ยมันก็มีช็อตแพ้ของตนเองนะแต่ก็ไม่ได้ถูกลบเลือนนะครับจากการที่เป็นจักรพรรดิในเรื่องวันพีชแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับไอ้ความปั่นป่วนนอกเกาะวาโนะในตอนนี้จากคำพูดของเดลคุกิวนะครับว่าตอนนี้โลกปั่นป่วนสุดๆเลย มันเลยทำให้นะครับเป็นสิ่งที่น่าสงสัยนะครับนอกจากนะครับกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ของไคโดที่มันล่มสลายไปแล้วคิงกับควีนนะครับแล้วก็ลูกน้องต่างๆถูกเรียวคุกิวเก็บไปแล้วนะครับเท่ากับว่าข้างนอกนั้นนะครับกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมเนี่ยน่าจะรอดยากแล้วเหมือนกันนะอาจจะถูกถล่มก็เป็นไปได้เพราะไม่อย่างนั้นนะครับมันไม่น่านะครับลบนะครับจักรพรรดิบิ๊กมัมนั้นออกจากการเป็นจักรพรรดิในเรื่องวันพีซนะครับก็คือในเมื่อกลุ่มโจรสลัดยังอยู่มันก็ควรจะเป็นจักรพรรดิต่อนะครับและสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ผมรู้สึกสงสัยสุดๆเลยถ้าหากกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมยังอยู่นะครับมันก็ควรจะมาช่วยแม่ใหญ่บิ๊กมัมแล้วนะครับที่วาโนะนะครับจะปล่อยเวลาไปทำไมตั้งอาทิตย์หนึ่งถูกไหมล่ะจึงทำให้สิ่งนี้นะครับผมค่อนข้างเชื่อเลยว่ากลุ่มบิ๊กมัมต้องเกิดอะไรแย่ๆแน่นอนเผลอๆนะครับไอ้แผนการของหนวดดำก่อนหน้านี้นะครับที่มันบอกว่ามันจะทำบางสิ่งบางอย่างอะไรของมันเลยเนี่ยเป็นแผนชั่วของมันนะครับอาจจะมีความข้องเกี่ยวนะครับกับเหตุการณ์นี้ก็เป็นไปได้นะครับเผลอๆนะครับหนวดดำนั้นบุกไปในจากบิ๊กมัมนะครับเพื่อไปแย่งชิงบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะครับหรืออาถ้าแบบว่าไม่ใช่กรณีที่หนวดดำไปยุ่งเกี่ยวนะครับก็เชื่อว่าฝั่งทหารเรือนั้นอาจจะไปจัดการกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมแน่ๆเลยนะไม่อย่างนั้นนะครับกลุ่มบิ๊กมัมก็ต้องมาช่วยเหลือสิหายไปเลยนะครับหลังจากที่ ซี พี ซีโร่ นั้นเจอกลุ่มบิ๊กมัมใช่ไหมไอเนี่ยมันเป็นข้อสงสัยสุดๆเลยว่าทำไมกันนะครับจึงเกิดเหตุการณ์พวกนี้ได้นะครับซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่านะครับและมันจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่านะครับเมื่อหมดยุคสมัยเก่าไปนะครับจริงๆถ้าถามนะถ้าเป็นผมเนี่ยอยู่ฝั่งรัฐบาลโลกนะครับถามว่าผลกระทบไหมโดยส่วนตัวก็คิดว่าการมาของจักรพรรดิยุคใหม่นั้นมันน่ากลัวนะครับหรือว่าเป็นผลต่อรัฐบาลโลกนะครับมากกว่ายุคเก่าหรือเปล่านะครับจริงๆมันก็ได้ทั้งสองแง่นะเพราะอย่างแรกเลยนะครับถ้าเรามองแง่แรกเลยนะครับก็คือเดิมทีแล้วการมีอยู่ของจักรพรรดิยุคเก่าที่มีมาอยู่นะครับหลายสิบปีก็ปรากฏว่าพวกเขานั้นนะครับก็ยังไม่ได้สามารถสร้างนะครับหรือว่าลบล้างนะครับฝั่งรัฐบาลโลกได้ไม่สามารถทำให้กองทัพเรือนั้นแตกได้ไม่สามารถนะครับจะไปหาสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซได้นะครับก็คือการมีอยู่ของจักรพรรดิยุคเก่านั้นยังไม่ได้น่ากลัวถึงขนาดนะครับไปจุดที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นไม่อยากให้เป็นไอ้ที่ไม่อยากให้เป็นที่ผมหมายถึงนะครับก็คือไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซอะไรพวกเนี้ยก็คือยังไปไม่ถึงแต่แน่นอนนะครับในช่วงท้ายๆเนี่ยเราจะเห็นใช่ไหมก็คือบิ๊กมัมร่วมมือกับไคโดไอจุดนี้แหละผมว่านะครับเป็นจุดที่บรรลัยจักรของจริงเลยนะของฝั่งรัฐบาลโลกเพราะหากสองกลุ่มนี้ร่วมมือกันนะครับมันเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นจะต่อกรได้เพราะจริงๆนะลูฟี่รอคิดนั้นก็โชคดีเหมือนกันนะที่กลุ่มบิ๊กมัมนั้นนะครับไม่ได้ร่วมในการต่อสู้ด้วยครั้งนี้หากกลุ่มบิ๊กมัมนะครับมาร่วมด้วยช่วยแม่ใหญ่ด้วยนะครับผมว่าภาพในตอนจบเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้เลยการปะทะกับสองกลุ่มใหญ่ขนาดนั้นนะครับเป็นอะไรที่มันยากสุดๆเลยล่ะจึงทำให้นะครับสรุปเลยยุคเก่านั้นมีผลกระทบต่อรัฐบาลโลกหรือเปล่าอย่างแรกนะครับตอนแรกเนี่ยไม่มีแต่พอร่วมมือกันของบิ๊กมัมกับไคโดนั้นอาจจะมีส่วนเรื่องจักรพรรดิยุคใหม่นั้นนะครับที่เราเห็นเนี่ยถามว่ามีผลกระทบหรือไม่นะครับไอเนี่ยผมว่ามีผลกระทบมากๆเลยเพราะว่ายุคใหม่นั้นนะครับก็เหมือนแบบวัยรุ่นน่ะยุคกำลังแบบว่าสร้างฝันอะไรยุคที่กำลังแบบบุกเบิกชีวิตของตนเองอ่ะอยากจะได้อะไรใหม่ๆนะครับอยากจะทำอะไรนะครับที่แบบว่าหลุดโลกไปนะครับจึงทำให้ไอ้พวกนี้แหละที่รู้ว่าเสี่ยงแต่อยากจะขอลองนะครับจะเป็นตัวปัญหาต่อรัฐบาลโลกแน่นอนเพราะว่าพวกเขาเหล่านี้นะครับจะมุ่งหน้าไปนะครับอย่างเช่นเกาะสุดท้ายลาฟเทลหาข้อมูลต่างๆและจะไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลโลกนั้นไม่ต้องการสุดๆเลย และนะครับลูฟี่ในตอนนี้หรือหนวดดำเองนะครับหรือใครก็แล้วแต่ก็มีทีท่านะครับอยากจะจัดการนะครับเผ่ามังกรฟ้าสุดๆด้วยจึงทำให้นะครับเนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่านะครับเอาจริงๆแล้วจักรพรรดิยุคใหม่นั้นดูจะน่ากลัวนะครับกว่ายุคเก่านะครับในมุมมองของรัฐบาลโลกด้วยนะครับเพราะว่าพวกเขาในตอนนี้กำลังถูกพุ่งเป้ามานะครับในการจะล้มล้างและก็จัดการนะครับเห็นได้ชัดเลยแหละครับว่าการมีอยู่นะครับของจักรพรรดิยุคใหม่นั้นอาจจะเป็นปัญหาสุดๆนะครับของฝั่งรัฐบาลโลกในปัจจุบันนี้ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องยุคล่มสลายนะครับของจักรพรรดิยุคเก่านะครับจริงๆผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วว่าจริงๆเรื่องการปลดจักรพรรดิเนี่ยมันไม่มีนะในเรื่องวันพีซแต่ในกรณีนะครับที่คนที่เป็นจักรพรรดิตายเช่นบิ๊กมัมไคโดตายหรือว่ากองทัพนั้นนะครับแตกสลายไปแล้วเนี่ยไอจุดนี้แหละจะทำให้นะครับจักรพรรดินั้นก็คือล่มสลายไปนะครับซึ่งเราเห็นแล้วนะครับกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ไคโดก็ล่มสลายไปแล้วกลุ่มบิ๊กมัมยังไม่ได้ confirm ยืนยันนะครับแต่ผมเชื่อว่าก็น่าจะไม่รอดแล้วนะดูจากความปั่นป่วนนอกโลกในตอนนี้แล้วครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับลูกเรือกลุ่มบิ๊กมัมไปไหนล่ะไม่มาช่วยแม่ใหญ่นะครับสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับว่าในตอนนี้นะครับจักรพรรดิทั้งสองคนจักรพรรดินะครับไคโดแล้วก็จักรพรรดิบิ๊กมัมนั้นนะครับล่มสลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็เข้าสู่ยุคใหม่และกำลังเข้าสู่ภาคสุดท้ายของวันพีชด้วยนะครับในการที่พวกเรานั้นจะได้รับชมและเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างครับรู้สึกเสียดายหรือเปล่านะครับสำหรับยุคล่มสลายนะครับของจักรพรรดิในเรื่องวันพีชนะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับแสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าทุกคนนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ